สวัสดีค่ะ วันนี้ Unilife ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศที่แปรปรวนบ่อย ฝนตกชุกมากในหลายพื้นที่ ความชื้นสัมผัสในอากาศสูง เหมาะต่อการเกิดโรคพืชเป็นอย่างยิ่ง พืชผลของท่านอาจได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก Unilife ขอแนะนำสารป้องกันกำจัดโรคพืช แอปโพส แอปโพส เป็นสารเคมีกลุ่ม สาม คุณสมบัติเด่นของแอปโพสคือ เป็นสารดูดซึม สามารถแทรกซึมเข้าสู่ต้นพืชได้ ทำให้แอปโพสทนต่อการชะล้างของน้ำหรือน้ำฝน จึงสามารถปกป้องพืชได้ยาวนาน แอปโพสใช้รักษาโรคพืชได้หลายชนิด โดยเฉพาะในนาข้าว เช่น โรคกล้าเน่ายุบ โรคกาบใบแห้ง โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคดอกกระถิน และโรคเมล็ดด่าง โดยวิธีการป้องกันทำได้ง่ายๆ คือ ฉีดพ่นแอปโพสในระยะข้าวแตกกอ ระยะข้าวแทงรวง และระยะข้าวเป็นน้ำนม ก็จะสามารถป้องกันโรคข้าวได้ทุกโรคที่กล่าวมา ในพืชไร่อื่นๆ เช่น ข้าวโพด เมื่อความชื้นสูง มักจะเกิดโรคราสนิม ซึ่งสามารถใช้แอปโพสฉีดพ่นรักษาได้เลยค่ะ ในพืชผัก เช่น ผักบุ้งจีน มักเกิดโรคราสนิมขาว ใช้แอปโพสรักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ มะเขือเทศและพริก เราอาจพบอาการต้นเหี่ยว ใบเหลือง เมื่อสังเกตตามโคนต้น จะพบเม็ดสปอร์สีน้ำตาลอ่อนหรือสีชมพู มองดูคล้ายกับเม็ดผักกาด โรคนี้เรียกว่า โรคราเม็ดผักกาด ใช้แอปโพสรักษาได้ค่ะ ในไม้ผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ทุเรียน มักพบโรคราแป้ง ทั้งที่เกิดบนใบและที่เกิดที่ผล ซึ่งก็สามารถใช้แอปโพสกำจัดได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือ แอปโพสใช้แล้วไม่มีปัญหาการดื้อยา และไม่จำเป็นต้องใช้บ่อย นับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วคุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวนา แอปโพสใช้แล้วรวงสวย เมล็ดใส ไร้เมล็ดด่าง ถูกใจแน่นอนค่ะ